เฮ้ย เจอซากฟอสซิล ซากฟอสซิลปู อันนี้มันน่าจะตายเองมันแหละ นี่อยู่ข้างฮูใหม่นี่ ฮูปู เจออะไร เจอปูหรือเจอกบ กบบ่
ปู
ว่าแต่กบ คันกบนี่ ดึกโทรศัพท์ถิ่มแล่นคุบเลยเด้เนาะ โอ้ กะปู นู่น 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 ตรงซากฟอสซิล ซากฟอสซิลปูพันปี
เอ้า โยนผิด จะโยน
เอ้า อู้ โยนใส่ทำไม อู้ บ่กิน มันกินบ่ได้ เธอตั้งใจ นี่หยัง เคลียร์เบิ่งหยัง ฮูปูบ่ อีกะปรู อีกะปรู ดีนะฝนแม่ง โอ้ย ฝนตก ได้ขุดง่าย ฝนบ่ตกขุดบ่ง่ายเด้นี่ ขุดยากจน ขุดเทื่อหนึ่งสะเทือนฮอดสมอง เฮ้ย แม่นสับโตมันแล้วบ่ ดังควัก นี่ กะปู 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 ได้จักโตละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโตแล้ว คู่แขวก็กินบ่ นี่มันรูเก่าหรือรูใหม่ นี่ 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 มันขุดรูเดิม เห็นยัง นี่ เมนูมื้อนี้ก็บ่มีหยัง นี่ นึ่งมันปูใส่ไข่ แซ่บๆ เป็นตาแซ่บบ่ ตอดว่าแซ่บ แซ่บๆ เลยจ้า แล้วนี่ก็สิอ่อมปู อ่อมปูหม้อใหญ่ๆ นี่อ่อมปูแซ่บๆเลย อ่อมปูแซ่บๆ ตักให้เบิ่ง นี่อ่อมแล้วแล้ว อ่อมปูหอมๆ แซ่บๆ แล้วแล้ว ข้นๆเลย อ่อมใส่บักหุ่ง ใส่บักถั่ว แซ่บๆ